เป็นหนักสุดก็คือแบบแน่นหน้าอก แล้วก็แสบกลางอก แล้วก็เหมือนมันเหมือนมันแบบน้ำมันตีขึ้นนะคะ เหมือนลมมันดันขึ้นนะคะ ก็ต้องไปหาซื้อยากินนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองอ่ะแบบไม่ได้เป็นโรคชื่อการนะคะ
สวัสดีค่ะนี้
เป็นพนักงานประจำอยู่นะคะ ก็อาการก่อนหน้านี้นะคะก็คือ ตอนเริ่มเป็นครั้งแรกเลยอะค่ะ คือตอนเราท้องค่ะ คือพอท้องปุ๊บเนี่ยจะมีอาการเป็นเหมือนกรดไหลย้อนนะคะ จุกแน่นกลางอกนะคะ แสบร้อนแล้วก็เหมือนแบบ กินอะไรก็อิ่มอยู่ตลอดเวลาค่ะแล้วเหมือนแบบมันอิ่มมันจะดันออกมาค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีเรอ
อืม
ค่ะ แล้วเราก็
เป็นหนักสุดนี่คือยังไงบ้าง
เป็นหนักสุดก็คือแบบ แน่นหน้าอก แล้วก็แสบกลางอก แล้วก็เหมือนมันเหมือนมันแบบน้ำมันตีขึ้นนะคะ เหมือนลมมันดันขึ้นนะคะ ก็ต้องไปหาซื้อยากินนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองอ่ะแบบไม่ได้เป็นโรคนี้ แต่พอไปดูในเน็ตอ่ะเออก็รู้ว่าตัวเองเริ่มเป็นมีอาการของอาการเริ่มต้นของกรดไหลย้อนนะคะ
อืมเป็นมานานแค่ไหนอะ
พอ ตั้งแต่คลอดตั้งแต่ท้องลูกชายอะค่ะ ตอนนั้นตอนนี้ลูกชายห้าขวบแล้วนะคะ ก็เป็นมาเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้เป็นหนักมาก พอคลอดลูกเสร็จก็ยังมีอาการนี้กินแต่ก่อนเป็นคนที่กินเผ็ดนะคะ แล้วก็ชอบกินกาแฟ แต่มาพักหลังเนี่ยกินเผ็ดก็ไม่ได้ ปวดท้องแสบท้อง แล้วก็กินกาแฟเนี่ยก็จะมีแบบจุกๆแน่นๆ แล้วก็แบบ มันดันอะ
อืม
มันดันแล้วมันแสบ
อืมลมมันดันขึ้น
ใช่ค่ะแล้วก็
อืมจุกเสียดแน่น
จุกเสียดแน่นใช่ค่ะ มันจะมีอาการจุกเสียดแน่นอยู่ตลอด แล้วตอนช่วงที่พอหลังคลอดลูกปุ๊บก็พยายามที่จะลดน้ำหนัก อดอาหารหรือว่าทำ ไอ เอฟ เนี่ยไม่ได้เลย เพราะว่าพอท้องว่างปุ๊บเนี่ยมันจะมีอาการทันทีค่ะ แล้วเราพอเรามาเจอกับตัว ยู คิว Max เนี่ยค่ะ อาการอ่ะก็จะค่อยๆดีขึ้น กินกระปุกแรกเนี่ยเริ่มรู้สึกเลยว่าอาการดีขึ้น ก็ประมาณสองกระปุกค่ะ หลังจากนั้นอาการดีขึ้นไม่มีอาการอีกเลยค่ะ แล้วก็ กินกาแฟได้ กินเผ็ดได้ค่ะ แล้วก็ ทำ ไอ เอฟ ได้ยาวนานขึ้นค่ะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติแล้วค่ะ ไม่ค่อยมีอาการนั้นแล้วค่ะ